สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็มาหักข้าวโพดอีกวันนะครับ เดี๋ยวมาหักเพื่อไป ไปขายนะครับ ไปขายเนาะขายเป็นฝักสดนะครับ อันนี้น้องอะไรครับเนี่ย
ผู้ดิด
เอาทำไมต้องแปลงร่างแบบนี้ ทำไมต้องแปลงร่างแบบนี้
เดี๋ยวมันคายใบมันคาย
อ๋อใบมันคายมันคายแล้วก็มันหนาว
นี่ใหญ่ด้วย
โอ้โหฝักใหญ่มากนะอันนี้ยัง
เท่าแขนศอกเลย
เท่าแข้งศอกเลยนะครับไปมาดูมาดูตัวตัวที่หักนะครับ
นี่
ไปดูไปดูตัวที่ปลูกกับหญ้าหักมา ไหนดูสิ
นี่
อืมนะจับมาดูสิผลิต
นี่เลย
โอ้ฝักใหญ่มากนะครับไปดูซิสองฝักเนี่ยผลิตถือดิ อ่าจับจับเลยสองฝักนี่จับ อ่าจับจับโคนมันนี่ อันนี้ก็จับจับชูขึ้นเลยอ่าไหนนี่ โอ้โหฝักค่อนข้างโตนะครับ
มันมีอันนี้มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะเอาไปตัดแต่งอยู่
อ๋อไปตัดแต่งอยู่ใช่ไหมครับ
ไหมก็ต้องตัดออกใบก็ต้องตัดออกให้มันสั้น
อ๋อต้องตัดออกให้มันสั้นใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ต้องตัดใบเหมือนกันด้วย
ตัดออกครับ อันนี้ข้าวโพดพันธุ์ พันธุ์อะไรครับผลิต
ก็จำเบียด
เออนะครับพันธุ์จัมโบ้สวีท เอฟ วัน นะครับอันนี้อายุการเก็บเกี่ยวก็ เจ็ดสิบ ห้าวันนะครับอันนี้เราหักประมาณเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามวันแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเก็บได้นะครับ นะครับก็เดี๋ยวเอาไปตัดแต่งนะครับตัดแต่งแล้วก็ใส่ถุงนะครับผู้ดิตขายลูกเท่าไหร่นี่ลูก ฝักเท่าไหร่
ลูกละห้าฝักละห้าบาท
ฝักละห้าบาท
ได้ได้ถุงละสี่ฝัก
ถุงละสี่ฝักก็
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท นี่ฝักโตนี่ ทั้งต้มหรือทั้งสด หรือทั้งสองฝักละห้าบาท
ทั้งสอง
ทั้งสองเลยต้มก็ห้าบาท เผาก็ห้าบาท
ไม่มีเผา
ไม่มีเผาโอ้แสดงว่าเขาซื้อไปเผาเองอืม
ไม่ได้ขายเผา
อร่อยไหมอร่อยไหมข้าวโพดนี่
อร่อย
หวานไหม
เมื่อเช้ากินแล้วอยากหยุด
กินแล้วไม่อยากหยุดโอ้โหอร่อยมากใช่ไหม ไปโอ้โหหนักมันหนักมันหนักตัวนี้ เออไป
ไปเดี๋ยว
อืม นะครับเดี๋ยวไปเทไว้ด้านนอกนะครับ อ่าเดี๋ยวตามไปนะครับ อ่าเดี๋ยวหักเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปแต่งนะครับไปแต่งเดี๋ยวเขาส่งนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการตัดแต่งนะครับตัดแต่ง ข้าวโพดนะครับก่อนบรรจุใส่ถุงเนาะ นะครับอันนี้หักมาแล้วนะครับอันนี้ น่าจะประมาณเกือบร้อยห้าสิบฝักนะครับเดี๋ยวประมาณประมาณร้อยห้าสิบฝักนะครับสามลังป้าเดี๋ยวเอาขึ้นล้อแล้วก็เอาไป
สามลัง
แต่งที่สวนใช่ไหมผู้ดิตอยู่อยู่เถียงเนาะ หามได้ไหมผู้ดิตหามได้ไหม ถ้าหามไม่ได้มาถ่ายมามาถ่าย โอ้โหแข็งแรงมากผู้ดิต อืมเอาไปด้านหน้าไปด้านหน้าผู้ดิด
เอาไว้ตรงกลางก่อนก็ได้
เออไว้ตรงนั้น มามาเดี๋ยวหามเองมามาผู้ดิด มันหนักมันหนัก นะ โอ้โหหนักนะครับ
มันมีได้จับนั่น
อ่าเดี๋ยวไปชั่งดูนะครับเดี๋ยวเอาตาชั่งไปชั่งดูว่า ฝักหนึ่งนะครับมันหนักเท่าไหร่นะครับ โอ้โหอ่าจับไว้จับไว้ล้อเดี๋ยวมันเงง ฝักโตไหมผู้ดิด
โต
ป่ะเดี๋ยวเอาไปตัดแต่งนะครับตัดแต่งอยู่ที่เถียงนะครับไปดูวิธีการตัดแต่งนะครับไปดูวิธีการตัดแต่งไปผู้ดิดไปเลย เอาซุกไปซุกไป ครับผมหลังจากเราไปหักมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตัดแต่งนะครับตัดแต่งเดี๋ยวเรามาดูว่าฝักมันโตไหมเดี๋ยวเทียบกับขวดไหนผู้ดิดเอาดูสิขวด
ดูดูดู
อ๋อฝักโตไหมผู้ดิด
จะเทียบให้ดู นี้เท่ากัน
อ๋อนี่ขวดค่อนข้างโตนะครับแล้วยาวอ่ะผู้ดิดความยาวสิ
ดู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 
อ่านี่ดูสิ
นี่ อันนี้โอ้โหขวดขวดโค้กสั้นกว่าเยอะเลย
ไม่ใช่ขวดโค้กครับนี่เห็นไหมฝักใหญ่นะครับเอาลองลองชั่งดูสิผู้ดิด อ่าเดี๋ยวดูกันเอาค่อยๆวางนะครับ อันนี้หนักเท่าไหร่เดี๋ยวฝักเดียวก่อน ประมาณ ห้าขีดครึ่งนะครับอ่าลองดูเอาใส่สองฝักสิครับ อ่าเอาไหนไหนไหนถอยถอยอย่าบังแขน อ่าได้อยู่ประมาณโลนะครับโลหนึ่งกับอีกขีดหนึ่งนะครับเนี่ย ถ้าใส่สาม ใส่สามนี้โลครึ่งนะครับเกือบ อ่าลองใส่สี่ฝักสิผู้ดิด ใส่สี่ฝักนี้สองโลหนึ่งขีดนะครับเฉลี่ยแล้วก็คือฝักหนึ่งก็ประมาณ ครึ่งโลนะครับประมาณครึ่งโลเนาะ นะครับอันนี้คือคือข้าวโพดนะครับพันธุ์จัมโบ้สวีท เอฟ วัน นะครับฝักค่อนข้างโตนะครับฝักเขียวนะครับเขียวเข้มนะครับเขียวใหญ่แล้วก็ฝักค่อนข้างใหญ่นะครับเทียบกับขวดน้ำนี้ก็คือถือว่า ใหญ่เลยนะครับอ่าแล้วก็ชั่งดูก็คือน้ำหนักก็คืออยู่ที่ประมาณห้าขีดเนาะนะครับเฉลี่ยก็คือสองฝักต่อกิโลนะครับอันนี้ไซส์ขนาดเดียวกันหมดนะครับนะครับมาดูตัว
ใหญ่กว่า
ตัวนี้นะครับที่ยังไม่ไม่ได้แต่งนะครับฝักค่อนข้างโตนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแต่งนะครับเนาะนะครับแต่งแล้วก็เก็บเข้าถุงนะครับแพ็คถุงนะครับถุงละ
โอ้สามโล
ห้าสิบหกสิบหรือร้อยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เนาะ นะครับ อันนี้มามาแต่งนะครับ เดี๋ยวดูตัวที่ยังไม่แต่งนะครับเนี่ยมันก็จะมี ในในผู้ดีมาดูสินะครับก็จะมีไหมนะครับเรามาตัดไหมออกแล้วก็ตรงโคนฝักมันก็จะ มีในส่วนที่เป็น ต้นเขาติดมาอยู่นะครับมันก็ตัดออก
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ดีกว่า
อ่านี่ไงครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย
แล้วก็ต้องตัดใบแล้วไหมออกด้วย
เอ่อตัดไหมแล้วก็ตัดใบออกด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ถุงมันก็จะใส่ถุงง่ายแล้วก็ มันไม่บาดมือนะครับเพราะตัวนี้มันจะบาด
วิธีการตัดแต่ง
ไหนไหนผู้ดีวิธีการตัดทำไง
ดู
อ่าเนี่ยตัดออกนะครับเนี่ยก็ เอาไว้จับนะครับ เวลาเผาเนาะเผื่อคือเผื่อบางคนเอาไป
นี่นี่นี่ต้องตัดใบ
ไปเผาก็จะเหลือไว้จับแบบนี้นะครับ
นี่พอแต่งเสร็จแล้วนี่
อ่านี่คือแต่งเสร็จแล้ว
แล้วต้องตัดใบออกที่ว่าด้วยนี่
อ่าตัดใบออกด้วยนะครับ นี่ฝักค่อนข้างโตนะครับ นี่ก็มาแพ็คถุงนะครับเนี่ย อันนี้ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับปกติก็คือโลละสิบบาทหรือฝักละห้าบาทครับแต่ก็ส่วนมากก็ใส่ไปประมาณยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองฝัก นะครับอ่าหรือประมาณสิบเอ็ดโลนะครับ
พูดที่มาทาง
ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นฝักก็คือประมาณยี่สิบสองฝักนะครับอ่ายี่สิบเอ็ด
มาทาง
ยี่สิบสองฝักเนาะนะครับก็ใส่เผื่อไปแถมไปด้วยนะครับผม นี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับคนที่จะเอาไปเผาไปต้ม นะครับอ่าก็ เอาไปสามารถเอาไปเผาและต้มได้เลยนะครับฝักค่อนข้างสดนะครับเนี่ยสดมากนะครับ ดูนะครับแต่ละฝักนะครับมาตรฐานเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ฝักค่อนข้างโตเฉลี่ยก็คือต้นละฝักนะครับก็อาจจะมีบ้างต้น หนึ่งสองฝักก็มีนะครับแต่ว่าฝักที่สองเขาก็จะ
ต้นหนึ่งสองต้นก็มีก็คือแขนงมันไง
จะเล็กกว่านี้ อ่าแขนงมันต้นหนึ่งสองต้นก็มีเนาะ
ต้น
นะครับ อ่านี่ก็คือเก็บเดี๋ยว แต่งแล้วก็แพ็คใส่ถุงใส่ถุงไว้นะครับอ่าเดี๋ยวมา ผู้ดิตก็ช่วยปู่ทำอะไรผู้ดิตนะ จัดเรียงใช่ไหม
ตัด ตัดถูก็ส่งให้ย่าก็เอาใส่ ครูก็จัดเรียง
อ่า นะครับก็จะแพ็คแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็คือตอนเช้านี่ก็จะต้มนะครับต้มขายเนาะแล้วก็ขายฝักสดนะครับแล้วช่วงช่วงบ่ายปกติก็คือจะลงสวนนะครับลงสวนแล้วก็มีบางส่วนที่ที่สั่งไว้นะครับสั่งไว้ เดี๋ยวเขาเลิกงานมารับแล้วก็เอาไป
ลืมเก็บมะเขืออยาก
ส่งก็มีนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็มาหักแล้วก็มาตัดแต่งแล้วก็แพ็คถุงแบบนี้เตรียมไว้นะครับให้ให้กับลูกค้าเนาะนะครับที่ที่มารับส่วนมากก็เป็นเพื่อนบ้านหรือคนที่ไปเผาขายนะครับ ไปเผาประมาณนี้นะครับ
ที่แท้พ่อลืมเก็บมะเขือ
ห้ามะเขือ
ปกติจะเก็บทุกวันไปขาย
เอ่อปกติจะเก็บมะเขือทุกวันไปขายอันนี้เราขายหน้าสวนแล้วลูก เราก็ไม่ได้เอาไปเนาะเพราะว่าเราเก็บเก็บขายทุกวันตอนเช้านะครับมะเขือ
ใช่ เพราะว่ามีข้าวโพดแล้วถ้าข้าวโพดหมดเปลี่ยนไปขายมะเขือแทน
เอ่อถ้าข้าวโพดหมดเปลี่ยนไปขายมะเขือแทน นะครับ อ่าอันนี้แพ็ค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพ็ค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 ใส่ถุงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ แพ็คเรียบร้อยก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งบางส่วนเขาก็มารับใช่ไหมผู้ดิต อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ดิตจะแพ็คก่อนเนาะ วันนี้ทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นเนาะผู้ดิตเนาะ อ่าเดี๋ยวผู้ดิตฝากช่องเร็วฝากช่องเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่อง
เดี๋ยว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 ค่อยอันนี้อ่าเดี๋ยวเอาไมค์ไปใกล้ๆอ่าฝากช่องหน่อยเร็วพูดดูกล้องดูกล้องอ่า
ช่องวิศวกรชาวนาแห่งอาสมครับ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตาม สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย